กราบสวัสดีครับท่านสาธุชนทุกท่านครับกลับมาพบกับอีกครั้งหนึ่งนะครับในพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของเรานะครับผมธีรยุทธ์นิลมูลครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านศิลปะวัฒนธรรมผู้ที่รับผิดชอบดูแลตกแต่งพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของวัดศรีดอนมูลของเรานะครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้านะครับของซุ้มนะครับที่จะใช้เป็นจุดในการบอกบุญแล้วก็หาเจ้าภาพนะครับเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมในการตกแต่งของภายในพระวิหารหลวงทั้งภายในภายนอกเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับมีชิ้นงานหลายๆชิ้นงานนะครับที่กำลังรอพวกเราท่านทั้งหลายที่มีจิตศรัทธานะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่งนะครับซึ่งพระวิหารหลวงของเรานะครับ มีความใหญ่โตมากครับมีความกว้างถึงสามสิบห้าเมตรนะครับยาวถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับต้องใช้วัสดุอุปกรณ์จำนวนมากรวมทั้งปัจจัยจำนวนมากนะครับในการที่จะต้องมาตกแต่งนะครับให้เกิดความงดงามนะครับให้สมกับความเป็นที่ประทับนะครับของพระพุทธเจ้านะครับในภาคภาคของหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนานะครับในส่วนตรงนี้นะครับเป็นอีกชิ้นหนึ่งงานหนึ่งนะครับที่เราได้ออกแบบขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะขององค์หลวงพ่อเพชรองค์จำลององค์เล็กๆตรงนี้นะครับเราเรียกกันว่าพระอนันตพุทธนะครับพระอนันตพุทธเนี่ยมีความหมายถึงพระพุทธเจ้าที่มีมากมายนะครับถ้าเปรียบเสมือนไปแล้วเนี่ยก็จะเปรียบได้กับว่าพระพุทธเจ้านะครับมีมากมายเท่ากับเม็ดทรายในมหานาทีซึ่งมีทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมีพระเจกปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็มีพระพุทธเจ้าที่ท่านไม่ได้ประกาศศาสนานะครับในส่วนของพระอนันตพุทธนี้นะครับเราได้ทำเป็นชิ้นงานขึ้นจากวัสดุอลูมิเนียมหล่อนะครับโดยจำลองรูปลักษณะขององค์หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนาอยู่ในรูปแบบศิลปะที่เรียกว่าเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับปางมารวิชัยนะครับตรงนี้นะครับจะนำไปประดิษฐานอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือว่าจะไปติดประดับอยู่บนผนังด้านหลังนะครับเป็นฉากหลังขององค์หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนาและอีกส่วนหนึ่งนะครับจะนำไปติดประดับนะครับอยู่บนผนังนะครับด้านหน้าทิศตะวันออกของพระวิหารหลังนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับท่านใดที่มีความประสงค์มีเจตจำนงที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางวัดเรานะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อได้กับทาง ซุ้มนะครับที่ได้มีการบอกบุญอยู่นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่ยังรอการเป็นเจ้าภาพอยู่นะครับเพราะว่าการดำเนินการตกแต่งของเรานะครับก็ยังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับตามกำลังนะครับ ครูบาน้อยนะครับท่านได้มี คำพูดคำพูดหนึ่งครับว่าบัวเปียงไหนน้ำเปียงนั้นนะครับหมายถึงว่าเราก็ทำไปตามกำลังนะครับโดยรูปแบบของทางชาวพุทธของเรานะครับก็ต้องพึ่งหวังอาศัยนะครับกำลังจากศิษย์ศรัทธาของทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมบุญกับครูบาน้อยของเรานะครับวันนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีเรื่องราวของสิ่งที่เราต้องใช้ต่างๆนะครับมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับในการที่จะช่วยดูแลนะครับให้ข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับบีก็ขอใช้โอกาสนี้ครับมาบอกบุญทุกๆท่านนะครับว่ามี กิจกรรมดีๆอีกมากมายนะครับรวมทั้งมีงานบุญต่างๆนะครับของทางวัดนะครับที่จะมาขอให้ทุกท่านนะครับมามีส่วนร่วมนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการร่วมบุญกันเป็นญาติธรรมซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะครับก็ได้พามาเยี่ยมชมนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนซุ้มที่เราจะบอกบุญเป็นการบริการให้กับทางท่านสาธุชนทุกท่านนะครับสามารถที่จะเข้ามาร่วมบุญกับเราได้นะครับแล้วก็มาถามไถ่เจอกันนะครับกับบีนะครับที่บริเวณพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมนะครับ วันนี้นะครับบอกบุญกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศต่างๆของทางวัดนะครับที่มีความคืบหน้าในการดำเนินงานไปบ้างแล้วนะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับแล้วเดี๋ยวบีขอจะจากลาตรงนี้เลยนะครับเราก็จะทิ้งภาพไว้นะครับว่าเป็นภาพของความคืบหน้าของการดำเนินงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจากลาทุกท่านแล้วด้วยคำว่าสวัสดีครับ